สวัสดีครับสำหรับผู้ติดตามช่อง Tosherorock ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งจะมาประกาศ นั่นก็คือผมจะทำการเปลี่ยนชื่อช่องจาก Tosherorock กลายเป็น Begin Play ส่วนเหตุผลว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนนั้นจะมีอยู่ สองถึงสาม เรื่อง เรื่องแรกผมรู้สึกว่าตัวชื่อช่องมันอ่านยากเกินไปหน่อย เพราะว่าเห็นได้ชัดเลยจากในคอมเมนต์หรือว่าในไลฟ์มักจะมีคนมาถามว่าตกลงแล้วชื่อช่องผมมันอ่านว่ายังไง คือความจริงแล้วชื่อช่องเนี่ยมันเขียนว่าโต๊ดฮีโร่แล้วก็ล็อก แต่การเรียกแบบรวบๆไปเลยว่า Tosherorock มันง่ายกว่า ผมก็เลยเรียกแบบนั้นไปเลย เป็นชื่อที่ผมใช้มาในเว็บบอร์ดดนตรีประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว ตอนทำ YouTube ช่องแรกผมไม่รู้ว่าจะตั้งว่าอะไรก็เลยใช้ชื่อนี้ไปเลยจำง่ายดี พอทำมาสักพักก็เพิ่งจะมารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วชื่อเนี้ยก็เป็นภัยกับการเรียกเหมือนกันนะ เรื่องที่สอง นอกจากที่มันจะอ่านยากแล้วมันก็ยังสะกดยาก เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่สำคัญ เพราะถ้าเกิดมีคนมาชอบคลิปของผมแล้วเขาอยากจะดูซ้ำ ปัญหามันก็จะเกิดเพราะว่าเขา search ชื่อช่องผมไม่เจอ เพราะเท่าที่รู้มาส่วนมากเขาจะ search เป็นชื่อช่วงกัน เช่นเกมเก่าเล่าใหม่ไม่ก็รีวิวเกมเก่ามันก็จะเจอ แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดคลิปนั้นผมไม่ได้ใช้ชื่อช่วงแบบนั้นนะนั่นแหละปัญหามันก็จะเกิดและ แถมการบอกชื่อช่องเพื่อบอกต่อมันก็ยากซะด้วยข้อที่สามคือผมอยากให้ชื่อช่องมันดูเป็นทางการแล้วก็สื่อถึงอะไรบางอย่างสักหน่อย เพราะถึงแม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่า Tosherorock เนี่ยมันเป็นชื่อที่มีเอกลักษณ์ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนที่ไม่รู้จักเขามาเห็นเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงจะเดาไม่ออกอะว่าช่องเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร แต่กับ Begin Play อย่างน้อยมันก็พอจะรู้ได้ว่าไอช่องเนี่ยต้องเป็นช่องที่เล่นเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง ยิ่งถ้าเกิดใครที่เคยเขียนโค้ดใน Unreal Engine กันมาก่อนก็น่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้ ผมก็เลยคิดว่าชื่อนี้แหละเหมาะแล้ว และอีกอย่างเผื่อว่าในอนาคตผมอาจจะมีทีมงานเข้ามาช่วยอะไรสักอย่างก็ได้ การที่ผมจะใช้ชื่อ Tosherorock ที่เป็นชื่อย่อของผมต่อไป ผมว่าบางทีมันก็ดูเบียวเกินไปหน่อย ฟังแล้วก็เหมือนโต๊ด and Friends อะไรแบบนั้นเลย แล้วก็ไม่ว่าจะยังไง ผมก็อยากจะพาช่องเนี่ยไปเป็นช่องใหญ่ระดับแสน sub หรือว่าล้าน sub ในอนาคต เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าได้เวลาแล้วแหละที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องชื่อช่องกันสักที ก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนแบบกระทันหันอะไรขนาดนั้น อาจจะปล่อยคลิปนี้ไปสักพักแล้วก็ค่อยๆแจ้งในคลิปทั้งหลายไปด้วยว่าเรากำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องนะ จากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนปกอะไรไปตามลำดับ แต่ว่าสำหรับคอนเทนต์อันนี้ยังคงรับประกันว่ายังคงเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนจะเป็นแค่ชื่อช่อง ส่วนที่เหลือยังเหมือนเดิม อันนี้สบายใจกันได้ ยังไงก็ฝากช่องเดิมแต่ใช้ชื่อใหม่ของผมต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับช่อง Begin Play by Tosherorock เร็วๆนี้ สวัสดีครับ